งวดนี้ขอให้ปังๆเด้อ ขอให้ปังๆงวดที่แล้วสุยทั้งบนทั้งล่างค่ะ เราให้1เนาะปอให้1ปอให้1 10 19แล้วก็12สุยทั้งบนทั้งล่าง นะคะแล้วก็ เลข0ปอให้03 05 03 03 05 07งวดที่แล้ว วันนี้คนดูอาจจะไม่เยอะหรอกนะคะเดี๋ยวรอคนสักพักหนึ่งเดี๋ยวปอจะให้พร้อมกันทุกคนกดแชร์นะได้เลขตัวไหนกันบ้างพิมพ์ขึ้นมาเลย300คนดู ทุกคนพร้อมแล้วให้กดเลข1ขึ้นมาให้หน่อยทักทายครับน้องปอทักทายค่ะเฮียแล็ก สบายดีนะคะเพราะไม่ได้เจอพี่แล็กนานมาก หรือว่าเข้าจังหวะเข้าพอกันบอกเรื่องไหน นะคะ อ่ะ พร้อมแล้วกดคิดถึงเสมอใช่ไหมขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากกด1ขึ้นมาเดี๋ยวปอจะให้เลขแล้วนะคะเดี๋ยวปอจะให้เลขแล้วเลขที่ปอจะให้นะคะจะมีทั้งหมด6หาง ใครว่าเยอะก็ไม่ซื้อหมดก็ได้ค่ะเอาแล้วแต่กำลังของเรานะคะปอไม่อยากบังคับหรือว่าไม่อยากให้เชื่อฟังปอ 100% ไม่อยากให้ จังไหนบ้างหนูก็บอกว่าถือแล้วแต่กำลังทรัพย์เด้อหนูก็สิบอกซ้ำนี่แหละ นะคะเลขของปอจะมี6หางค่ะสำหรับหวยซองของเรา นะคะให้ตามเดิม <laughs> โอเคไหมมือนี้หนูก็เป็นอื้ออื้ออะอะอยู่เด้มือนี้ทั้งนอนเบิดมือบอกกับจักนะคะฝนตกไหมอยู่ที่บ้านอยู่ที่เบิร์น อ่ะนะคะ เดี๋ยวนี้ฝนตกดูแลสุขภาพนะ491ถึง500คนหนูเริ่มบอกนะคะถึง500คนหนูก็สิเริ่มบอก ชอบซื้อนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยจะเข้าหรือไม่เข้า ปอไม่รู้เหมือนกันแต่เลขถ้าของปอเข้าปอก็จะบอกว่าเข้านะคะแต่ถ้าไม่เข้าปอก็จะบอกว่าไม่เข้านะคะไม่แถไม่อะไรไปทางอื่นเด้อเพราะว่า แถไปก็คือเก่าพี่น้อง สบายดีบอสบายดีอยู่ค่ะ บ่เคยเห็นน้องปอ บอคอยเห็นน้องปอเลยพักนี้ค่ะพักนี้ปอไม่ค่อยได้ไลฟ์สดหรือว่าไม่ได้อะไรเลย นะคะอาจจะ เหนื่อยด้วยแหละค่ะเหนื่อยแล้วพอทำงานมาหลายปีแล้วนะคะอาจจะเหนื่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ให้พักหน่อยเนาะแต่ว่าปอก็พักมาเป็นปีแล้วแหละ <laughs> เป็นคนใส่ใจเป็นคนอุดรค่ะเป็นคน อุดรค่ะเป็นคน แมน ตามน้องปอมานานมาก <laughs> แซมมี่อาจจะติดภารกิจนะคะอาจจะติดภารกิจหลายๆอย่างนะคะยังจะกลับมาไม่ได้หรืออาจจะ ไม่ได้กลับมาเลยนะคะคุณแม่เนอะ 500คนดูแล้วอ่ะพร้อมแล้วกดเลข1นะคะเดี๋ยวปอคิดถึงมา แต่ตอนนี้ปอก็เป็นสิวนะคะก็รักษาสิวนู่นนี่นั่นอยู่ คิดฮอดคือยูเดอร์สันขอบคุณนะคะคิดฮอดคือกันเด้อค่ะคุณแม่อาจจะ ปอก็ซึ่งแบบเมื่อยๆนะแม่ก็ เป็นเมื่อยๆเป็นจังใดบุหรือว่าจังใดกับว่าจักเนาะคือว่าล่ะ <laughs> กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อมืออื่นกะ ใช้สตินะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะไม่ต้องเชื่อคำพูดปอ 100% นะคะแต่ปอก็บ่ได้ถือ ทุกงวดนะคะขนาดปอเป็นคนบอกจริงๆปอก็ไม่ได้ถูกทุกงวดนะคะไม่ต้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้อง จริงจังกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเด้อสิถือหรือบ่ถือกะ ซื้อโต2โตก็ถือคือเก่าซื้อบ่ซื้อเป็น10เป็น100โตถ้าบ่ถือก็บ่ถือคือเก่าหนูจะบอกแบบนี้นะคะ เด้อ เฮาก็เอาตามนั่นล่ะเอาตามดวงตาม วาสนาเฮานั่นล่ะพี่น้อง นะคะอ่ะ วันนี้หวยซองนะคะเดี๋ยวเราจะให้ตามเดิมแล้วถ้า ใคร อยากได้ตัวเน้น2คู่ก็ให้เอาในไลน์นะคะไลน์จะเป็นไลน์ส่วนตัวของปอนะปังๆค่ะ ทุกคนนะคะเดี๋ยวซีน้องปอขอบคุณนะคะ คุณปอคะสีเสื้อพรุ่งนี้สีเสื้อพรุ่งนี้มันจะเป็นตามวันไงคะแต่ว่าปอไม่ได้คิดมาให้ทุกคนแต่ก่อนปอเคยบอกอยู่เนาะว่าวันนี้จะต้องใส่สีไหนอะไรอย่างนี้เนาะวันจันทร์จะต้องใส่สีนี้วันอังคารจะต้องใส่สีนี้คนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดวันอังคารคนที่เกิดวันพุธอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดถึงเหมือนเดิมใช่ไหมคะขอบคุณนะคะใครที่อยู่ในเฟซปอน่ะ น้องปอพูดจริงค่ะขอบคุณนะคะพูดจริงใจอย่างนี้นะคะคุณแม่ <laughs> จริงใจอยู่ค่ะแต่ว่าให้ทุกคนใช้สติในการฟังหรือว่าในการอย่างเด้อ นะคะหนูเอาตามที่บอกนั่นแหละค่ะเพราะว่า เขาบอกเขาแท้ไปก็คือเก่า นะคะอ่ะ600อู้ไป600คนละอ่ะเดี๋ยวหนูจะกลับกล้องละ นะคะเดี๋ยวเราไปดูอันนั้นเอามืออื่นปังๆค่ะคุณแม่มืออื่นปังๆมักน้ำโหลดมักสื่อเฮาได้ตรงใจบอเฮาได้ ตรงใจไหมตรงใจกันหรือเปล่าถ้าจงใจเรา จัดเลยนะคะเงินเฮา บอตายเฮาก็หาไม่ไปโหลดเด้อค่ะคุณแม่ นี่เห็นบอนี่ <laughs> เข้าไลน์แล้วอันเพิ่มเพื่อนไลน์ไปในเด้อพึ่งมึงพิงวิ่งก็ได้ ติดตามมานานแล้วนะคะขอบคุณเด้อพรุ่งนี้นะ ใครอยากได้เน้นหนึ่งตัว ใครอยากได้เน้นหนึ่งตัวเดี๋ยวดูจะไลฟ์สดตอน5 โมงเด้อค่ะคุณแม่ หนูสิไลฟ์สดตอน5 โมงเด้อ5 โมงเช้านะคะเพราะว่ามันจะมี เลขวัดดวงวัดหีมาอยู่ อ่ะ งวดนี้นะคะเลขมงคลของเรานะคะ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดนี้ นะคะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดนี้นะ รอติดตามตลอดเพิ่มเพื่อนแล้วโอเคค่ะโอเค อยากได้ตัวเน้นให้บอกว่าอยากได้ตัวเน้นนะ จะรอ โอเคเพจแจ้งเตือนอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเด้อ11 โมงนะ11 โมงจะทันไหมคะทันถ้า11 โมงเช้านะคะพรุ่งนี้เด้อทำงานลูกไม่ได้ดูใช่ไหมคุณแม่ไม่ได้ดูเดี๋ยวลูกโพสต์ให้ก็ได้เด้อกดติดตามกันไว้นะคะคุณแม่เด้อ กดติดตามนั้นแล้วครับวสันขอบคุณนะคะมาดามแซมมี่หายไปไหนคะ มาดามแซมมี่อาจจะติดภารกิจนะคะคุณแม่เด้ออาจจะติดภารกิจพึ่งพึ่งพิงวิ่งของเพื่อนนั่นแหละ นะคะอาจจะบางครั้งอาจจะได้กลับมาค่ะหรือว่าอาจจะไม่ได้กลับมาก็ ขึ้นอยู่กับภารกิจนะคะ <laughs> เบาดีบ่ อ่ะ งวดนี้นะคะพอเขียนมันที่ถือบ่นี่ <laughs> พี่เลขให้เบิ้งแล้วเมื่อกี้นี่อ่ะ นะคะงวดนี้นะคะเด่น จะเด่นไปที่9ค่ะ นะคะ สไตล์การบอกเลขของปออาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นนะคะทุกคนนะ อาจจะอาศัยว่าอธิบายอาจจะอาศัยนู่นนั่นนี่นะงวดนี้ค่ะเด่นมาเลยคือ9ค่ะ ลองมาเลยคือเลข5นะคะใครที่ได้เหมือนปอสามารถที่จะจับคู่ได้เลยหรือว่าอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ นะคะพรุ่งนี้เลขงวดนี้อาจ จะวิเคราะห์ยากหน่อย นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่างวดที่แล้วนะคะเป็น เลขที่ไม่เคยออกมาหลายปีแล้วนะคะ04แล้วก็31นะคะจะเป็นเลขที่ไม่ออกมาหลายปีมากๆนะคะ 3-4 ปีก็ยังได้เลยเนาะคุณแม่เนาะนะคะในงวดนี้ นะคะในการบอกเลขอาจจะยากหน่อยนะคะแต่ว่าถ้ามันเข้าก็ถือว่าดวงนะคะคุณแม่เด้อ อ่ะ พร้อมแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วค่ะลูกสาวขอบคุณนะคะคุณแม่อ่ะ700กว่าคนเด่นที่9แล้วก็5นะคุณแม่อย่าลืมนะคะอยากให้แคปหน้าจอแผ่นนี้ด้วยนะคะ5995อันถ้าอันก็ไม่ต้องซื้อเนาะถ้าเขตไหนอันหรือบ้านนู่นนั่นนี่อันก็ไม่ต้องซื้อนะคะคุณแม่ ตัวแรกนะคะคือ95ค่ะตัวไหนอั้นไม่ต้องซื้อเลยนะคะคุณแม่ไม่ต้องซื้อเลยนะมันอาจจะไม่ได้ออกเลขอั้นเสมอไปหรือว่ามันอาจจะออกเลขอั้นอยู่ เดี๋ยวค่ะคุณแม่บนล่างอาจจะไม่ใช่ของเราล่างอาจจะไม่ใช่ของเราบนอาจจะใช่ของเราก็ได้ นะคะอ่ะชุดเลข9จัดแล้วค่ะวสันชุดเลข9ให้ทุกคนแคปหน้าจอนะ91ตรงใจกันเลยมาเนี่ยโอ้ยมาในแม่หนูน้ำ6งวดแล้ว นะคะงวดนี้งวดที่7ในการน้ำเก่าหนึ่ง ในการตาม91นะคะ ในการตาม91อ่ะ95ค่ะเด่น9จะมีเลข95 91 92นะคะชอบตัวไหน จัดได้เลย นะคะ ชอบตัวไหนจัดได้เลยนะคะอ่ะเด่นอั้นหมด เลยปิดเลยเอ้าเป็นบอแม่ตัวใดล่ะ อ่ะเลข5นะคะเลข5จะเป็นตัวนี้ ตัวไหนปิดบ้างอ่ะทุกคน แคปหน้าจอให้ปอหน่อยใครแคปหน้าจอส่วนเด่นเลข5นะคะจะเป็นเลข57 50แล้วก็56หลัก5อั้นไหมคะคุณแม่ หลัก5อั้นไหม หลัก5อั้นไหมถ้าอั้นไม่ต้องซื้อ น้องปอเบิ้ลค่ะวันนี้ใช่ไหมเลขเบิ้ลคือเลขตัวไหนอะคะคุณแม่ เลขเบิ้ลคือเลขตัวไหนเอ่ย อั้นใช่ไหมเอ้าคืออั้น50อั้น เนาะ9อั้นหมด ใช่ไหมคะอั้นค่ะคุณอ๋อตีหนูกับบรูว่าเลขเก่ามันคืออั้น อั้นหมดเลยค่ะน้องปออ้าวคือวางสัน ชุดนี้ก็อั้นว่าสันเอาคืออั้น เขาสิได้ซื้ออย่างบลาเขาสันเขาก็ถามเบิงเลข มันอั้น19ก็อั้นโอ้ยอั้นหลายแท้ นะคะ อั้นหมดใช่ไหมโอ้ทำไมมันอั้นอ่ะคุณทุกคน6 9ได้จ้ะ6เป็น9ใช่ไหม อ๋อ50 59อั้น95 92 50อั้นจ่ายครึ่ง11 99 88สวัสดีค่ะน้องปอขอบคุณนะคะ ข้างล่างหรือข้างบนคะน้องพลอยมั่นใจว่าออกจริงๆท่านก็ต้องซื้อค่ะ ยังไงคะ ล่างหรือบนคะน้องพลอยมั่นใจว่าออกจริงๆท่านก็ต้องซื้อค่ะ เราไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นนะคะคุณแม่เราเป็นแนวทางในการซื้อหวยเด้อ ก็นี่นะคะ ตรงตัวมากกันบ่56ก็น่าจะออกนะเกือบนะทุกคน นี่ หนูคิดว่า น่าจะแม่นตัวนี้หรือเปล่าตัวอุ้ยอันเล็บมือคือดำแท้ ตัวนี้หรือว่าตัวนี้หรือว่าตัวนี้ตัวนี้มันจะออกไหม คู่เนี้ยมันน่าจะออกไหม ไปน้องปออันเยอะ07กับ17บัดนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะคิดถึงใช่ไหมคะคุณแม่ มีเลขอันมันบอก56ก็ได้นะแต่ว่าตามที่จริงอ่ะหนูคิดว่าตามนะตามที่ว่านะงวดนี้อาจจะมีเนี่ย อาจจะมีอย่างเงี้ยแม่อาจจะมีอย่างเงี้ย หรือว่าเนี่ยหนูคิดว่า ตัวนี้น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าหนูคิดว่าตัวนี้อาจจะมาหรือว่าตัวนี้มันอาจจะรอเข้าพรรษา ตัวนี้นะ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ก็อาจจะรอเข้าพรรษาถ้าไม่มา2งวดนี้นะ49มีสปอนเซอร์ไหมน้องปอ3ตัวมีเปล่า3ตัวในลิงก์นะคะคุณแม่นะ50ซื้อไปแล้วเมื่อวันที่5แล้วใช่ไหมดีดีดีเหมือนกัน5005ก็มีโอกาสออกนะคะหรือว่าอาจจะเป็น03 62ได้ไหมแล้วแต่เราค่ะแล้วแต่เรา03ก็มีโอกาสนะทุกคนงวดนี้นะ อาจจะเราอาจจะหนีเลขอั้นก็ได้เนาะเราอาจจะหนีเลขอั้นก็ได้ มักหลาย9 5 91 57มันบ่คะลองตามดูนะคะลองตามหลายๆอย่างดู นะลองตามหลายๆอย่างดู มาทีนี้ มักหลายบอเอาตามนี้เลยค่ะถ้า เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกนะแต่ว่าหนูก็ว่าหนูสิให้เลขในนี่หละมืออื่นนะถ้าว่ามันอั้นเยอะก็เราก็อาจจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า